ทักทายกันมาได้นะคะ กดหัวใจ ทักคอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้เรามาคุยกัน ถักไปคุยไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะคะ <laughs> ถักไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วย วันนี้คุยเรื่องไหมอะ ไหมที่ใช้ ไหมที่จะใช้นะคะ ใช้ไหมอะไรดี ใช้ไหมอะไรสวย อันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ มือใหม่เข้าวงการใหม่ๆนะคะ ก็จะ มีคำถามนี้อยู่แล้วเมื่อก่อน ทิปก็ พูดตรงๆก็ไม่ได้ถามใคร ก็ไปแอบส่องเขาดูว่าเขาใช้ไหมอะไรกันนะ บางที เราไปดู ช่างคนอื่นเนาะ เขาถักไหม เขาบางทีเขาถักจนชินแล้วนะคะ จะสังเกตดูว่าช่างที่ฝีมือดีๆนะ เวลาเขาถักเขาก็จะใช้ไหมแบบเดียวนะคะ เพื่อความเคยชินเนาะ ถ้าชินมือนะคะ เพราะว่าไหมแต่ละอย่างมัน เนื้อมันไม่เหมือนกัน นะ แล้วก็ความชอบก็ไม่เหมือนกันด้วย บางคนก็ ไปดูช่างที่เก่งๆนะคะ ส่วนมากก็จะถ้าเก่ง ก็จะรับออเดอร์เนาะ ส่วนมากจะรับออเดอร์นะคะ เขาก็จะใช้ไหม แบบเดียวนั่นแหละ เพราะว่ามันง่าย แล้วก็มันสะดวก มันชินมือแล้วนะคะ และทีนี้เริ่มฝึกใหม่ๆ บางทีเราจะไป เอาไหมที่เขาใช้เลยมาฝึกเนี่ย บางทีนะคะ บางทีบางแบบไหมบางอย่าง มันก็เอามาฝึก เริ่มต้นไม่ได้เนาะ ยกเว้นว่าชอบจริงๆนะคะ ชอบไหมชนิดนี้จริงๆ อย่าง ชอบมากๆนะ ชอบมากๆแล้วมันหาได้ง่ายด้วยเนาะหาได้ง่าย แล้วมันก็ถูกด้วย <laughs> ก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง ใช้มันให้มัน ให้ชินมากที่สุด นะมันมีหลายองค์ประกอบเนาะ มีหลายองค์ประกอบที่จะเอามาใช้ประกอบในการเลือกไหม นะคะในการฝึกเริ่มต้นไหมซัมเมอร์ไหมซัมเมอร์เป็นยังไง ไหมซัมเมอร์ก็จะมี เบอร์เล็กสุดเบอร์16นะ เบอร์16อ้วน เนาะ เบอร์16ก็เล็กมากนะคะเบอร์16เนี่ย ยกตัวอย่างสีดำนี้เลยนะคะ นี่นะ เล็กนะคะเล็ก อันนี้เป็นของวีนัสนะเล็ก แล้วก็ตีเกลียวแน่น แต่ว่าไหมค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ เวลาใช้ก็ ไม่แนะนำให้มือใหม่เอามาฝึกเนาะ เพราะว่าไหมวีนัสค่อนข้างแข็งนะคะ ค่อนข้างแข็งแต่ว่า ถ้าถัก ชำนาญแล้วเนาะหลายใบแล้ว ก็เอามาฝึกได้เลยนะ เบอร์20นะคะ โอ้อันนี้ได้มาเพิ่งแกะกล่องเลย เพิ่งแกะใหม่ๆเลยเบอร์20นะคะ เบอร์20ก็จะเป็นแบบนี้ เบอร์20เฉยๆนะคะไม่ใช่20อ้วนนะ ดู บางทีเราดูตาเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ดูตาเปล่าไม่รู้นะคะว่า ไหม มันเป็นยังไง นะ อันนี้เบอร์20นะคะ ปลายไหมมัน บางทีก็โผล่ออกมาแบบนี้นะ วิธีดูนะคะ แต่ดูในรูปเราจะไม่รู้หรอก เนาะ เวลา pre-order เวลาไปช้อปปิ้งอะเราไม่รู้หรอกนะคะแต่อันนี้จะ ให้ดูเฉยๆว่า ไหมที่ คุณภาพเป็นยังไงนะคะก็จะต้องเกลียว เนี่ยค่ะ เนี่ย มันจะต้อง เป็นเส้นออกมานะคะ เส้นมันต้องเป็นเกลียวออกมา แล้วไหมที่มัน แยกเส้นไม่ได้ก็มี นะ อันนั้นแยกเส้นไม่ได้ก็คือ มันก็ดี ไม่ใช่ไม่ดีเนาะ แต่เวลาเราถักนะ ปลายตรงเนี้ยปลายเข็มเราอ่ะมันจะไปเกี่ยวโดน พอไปเกี่ยวโดนแล้วมันฟูนะ เพราะว่าทิพย์เคย ถักมาแล้วนะคะ ไหมที่มัน ไม่ตีเกลียวนะมันจะมาเป็นเส้นๆแล้วเราฉีกออกแบบนี้ไม่ได้นะ อันนั้นต้อง ถักระวังนิดหนึ่งมันใช้ได้อยู่ถ้าซื้อมาแล้วก็ใช้ <laughs> แต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่า เวลาปลายไหมไปเกี่ยวโดนเนี่ย นะ มันจะฟูแต่อันนี้ไม่ฟูเห็นไหม เกี่ยวยังไงก็ไม่ฟู นะ อันนี้เบอร์20เบอร์20ค่ะ อ่ะ ยัดเข้าไปที่เดิมก่อน นี่กำลังจัด เซตนี้ให้ลูกค้านะคะ เซตใหญ่เลย นี่ไง <laughs> อันนี้เป็นไหมที่อยู่มา ไหมคู่บุญเลยนะคู่บุญบารมี <laughs> คือที่บ้านแถวบ้าน มีร้านอยู่ในตัวเมืองเลย นะ ก็อยู่เชียงรายนะคะ ก็จะมีร้านสหศิลป์อยู่ที่เชียงรายในกาดหลวงนะ เวลาเราไปกาดหลวงเราก็แวะ นะก็จะได้มา 2-3 ม้วน4 ม้วนนะคะอันนี้เป็น20อ้วน เนาะ มันก็จะใหญ่กว่าอันนี้นิดนึงนะ เวลาตีเกลียวมา เวลาถักคู่กันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วถักคู่กันก็จะใหญ่หน่อย อันนี้ก็ จะ ละเอียด ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ได้อยู่สวยอยู่นะถักกับ เบอร์2นะคะเข็มโครเชต์เบอร์2 อ่ะ อันนี้ไม่ได้ม้วนนะคะ <laughs> ยุ่งเหยิง จะยุ่งเหยิงหน่อยนะคะ ที่ม้วนมีนะแต่ขี้เกียจม้วน <laughs> ที่ม้วนมีอยู่แล้วแต่ขี้เกียจม้วน ก็จะเปลืองถุงหน่อยนะ ถ้าขี้เกียจม้วนไหมนะคะก็จะเปลืองถุงหน่อยนะแบบ ก็ใส่แยกกัน แยกมันไว้ต่างหากแบบนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับช่างนะคะหรือผู้ที่สนใจ อยากจะเริ่มต้นถักกระเป๋าวายูนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกไหมยังไงดี จะได้เอาเป็นแนวทางนะคะในการประกอบการตัดสินใจเลือกไหมที่ตัวเองชอบหากใครมีคำถามสามารถทิ้งข้อความไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวครูทิพย์จะมาตอบให้นะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ